เอากดเพลงใหม่ลูก
มีบ้านมีด้วย มีบ้านนี้
เบาๆค่ะ เรียพูดเบาๆยืนดีๆสิยืนขาแอนหมดแล้ว อ่ะกดเพลงใหม่แล้วเต้นใหม่เร็ว อ่ะเปิดเพลง เปิดเพลงไงเปิดเพลง
มาถ่ายรูป
ถ่ายอยู่ค่ะ อันนี้ก็เต้นดีมาถ่ายให้ อ่ะเปิดเพลง กดเพลงอ่ะกดเพลง หมีเป็นลมเหรอลูก